สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องแม่ตุ๊ก Channel ค่ะมื้อนี้อยู่หอพักค่ะ มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามแลงค่ะ ตอนนี้หกโมงกว่า เพิ่นว่าวันที่ยี่สิบสองเมษาพายุสิเข้าเด้อค่ะ เข้าอีหลีค่ะพี่น้อง มืดมาแล้ว มืดอีหลีค่ะคุณ ค่ะ จ้ะ มีลมนำค่ะพี่น้อง จ้ะ มีลมนำ ค่ะ มืดตึ๊ดตื้อหกโมงกว่าเลยพี่น้อง ปกติหกโมงก็ส่ำนี้แจ้งจ่างป่างค่ะ อากาศก็ร้อน จ้ะ นี่ถ้าอายุหอพักค่ะ อยู่ชั้นสอง เออบรรยากาศดีดีพี่น้อง ลมวีวี มื้อนี้นอนม่วนแล้วมื้อนี้ เมื่อคืนหกทุ่มก็บ่ได้นอนคาแต่ร้อนหลาย เสียงสังกะสี เสียงลมพัดสังกะสี ค่ะ บรรยากาศ ฟ้าเหลื่อมแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พึบพับพึบพับ ว้ามาแล้ว เหลื่อมแผลบๆมาแล้ว ตกแฮงๆแหน่แม่ อย่าสิว่าแจ้งออกเด้ อันนี้ทางตะวันตกค่ะ เป็นแจ้งๆอยู่ เสียง จักตกทางใดเด้อบาดนี้ คือจั่งเป็นแจ้งๆออกแล้วล่ะ นี่ทางนี้มันตกอยู่เด้อฝนเอ่ย มันตกอยู่เด้อ ตกแฮงๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะจ้ะ ดีใจว่าฝนสิตกพายุเข้า โอ้ ฟ้าวมาถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไว้ก่อนนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้มันตกอีกก่อนสิถ่ายให้เบิ่งอีกฝนมันตกจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ